สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เข้าสู่ช่วงเวลาของข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะครับก็เจอกับเราสามคนวันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่า คุณสองคนจะ รายงานข่าวจะวิพากษ์วิจารณ์ข่าวอะไรก็ตามแต่วันนี้เป็น วันพระนะฮะ
อ๋อ
ผมว่า
ใช่วันนี้เป็น
ครับครับ
วันพระอีกแล้วนะครับพุทโธครับ
ใช่ฮะ
ครับอมิตรพุทธนะครับ
พอผมเห็นคุณสองคนแล้วรู้สึกรู้สึกมีอะไรมันกระเฮี้ยนกระหือรือยังไงพี่กล
ไอ้เหี้ยกระหือรือโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เบาๆหน่อย เบาๆหน่อยใจเย็น
ได้ครับ ได้ครับ
ใช่ไหม
ได้ครับ
เออเอาข่าวอะไรล่ะ เอาสิผมก็พูดไปแล้วอ่ะก็เริ่มเลย
อ๋อถ้าเริ่มมาแบบนี้ก็ต้องข่าวที่ตำรวจเขาแถลงกันเลย
เริ่มเลยวันนี้วันนี้ไม่ตรงบ่ายโมงนะรู้สึก
เลทนะ
เลทใช่ไหมฮะผมผมไม่ได้ดูนะฮะ
อ๋อ
ก็ตามที่ผมบอกผมยุ่งตอนนั้น แล้วก็แล้วก็รู้สึกว่าเออ
ประชุมนี่วันนี้คุณกนกประชุมทั้งวัน
โหโชคดีจริงๆเลยที่ยุ่ง
โชคดีใช่ไหม
ทำไมฮะ
ไม่ได้ลาแบบลานัดอะไรออกมาแล้วมาดูเหมือนครั้งที่แล้ว
ใช่ไม่ได้ดูแล้วแบบคือถ้าดูแล้วเนี่ยคงจะมีปฏิกิริยา น่าเป็นห่วงตัวเอง
นี่แค่นี่
ก็โชคดีที่ไม่ได้ดูพอทำธุระเสร็จก็รีบมาดูเว็บ Nation ที
ครับ
วี ว่า
เป็นไงฮะ
โอ้เฮ้ยจริงบอกเนี่ยเฮ้ย
อืม
ก็เลยต้องมาดูคลิปย้อนหลัง
ครับ
โอ้โห
ของทางสถานี
นี่ขนาดวันพระนะพี่ยังอัด status Facebook พี่แบบแบบแบบลืมวันพระไปเลยอ่ะ
อันนั้นมันก็อีกอีกซีกหนึ่ง
อ๋ออีกซี่หนึ่งอีกซี่หนึ่ง
ตัวตนจริงๆผมอยู่นี่เอาสิครับผม
อ๋อ ครับ
ก็วันนี้เนี่ยนะเดิมทีเนี่ยที่ผบตรจะแถลงข่าวนะฮะ บ่ายโมง
ครับ
วันนี้เลท
อืม
เข้าใจว่าคงติดน้ำท่วมเปล่าไม่รู้
ครับ
<laughs> เลยเลทนะฮะแต่ก็วันนี้เนี่ยนะฮะถือว่ามีเนื้อหามากกว่าครั้งแรกนะฮะที่แถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์แต่เนื้อหาวันนี้เนี่ยนะฮะ ขัดใจมากกว่าครั้งแรก
อืม
มีเนื้อหาแต่ว่ามันขัดใจ
ครับ
นะเริ่มขึ้นมาผบตรก็มีคำคมอีกแล้วครั้งที่แล้วไม่มีเสมอ
ครับ
มีแต่แพ้กับชนะ
อ่า
ครั้งนี้ เหมือนผมเป็นพ่อ ครั้งนี้เหมือนผมเป็นพ่อ
ครับ
จะไปให้ชี้ว่าลูกแต่ละคนมันผิดยังไงไปบังคับให้ผมตอบตอนนั้นเนี่ยผมจะไปตอบได้ยังไง นะ
แล้วมีอะไรอะไร
มันต้องรอระยะเวลา
อะไรกัดกระดุมอะไร
เออแล้วก็พูดไปสักพักก็สรุปแล้วเนี่ยเอางี้ผมสรุปง่ายๆคดีนี้เนี่ยมันเหมือนกับ
ด้วยใช่ไหม
ติดกระดุมเม็ดแรกผิด พอกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดเม็ดที่สองเม็ดที่สามมันก็จะผิดตามไปด้วย นี่นะฮะอันนี้ก็ชุดหนึ่งชุดของผบตรชุดหนึ่งอีกชุดซึ่งคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันใช่เหรอมันใช่เรื่องของการกัดกระดุมเหรอ
เออก็ปล่อยแกเพราะแกมาแนวนี้แกชอบมาแบบอุปมา
ใช่ไหม มาแนว
ใช่ใช่
อุปไมย
ใช่
ผมซะเหลือเกิน
มันแบบ abstract abstract เหมือนศิลปินแบบพิกัสโซนิด
ใช่
เออแถลงธรรมดาไม่ได้หรอกคนนี้
เออ ใช่
ปล่อยเข้าไป
ใช่แล้วก็อีกชุดหนึ่งชุดของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
อ่า
ท่านธิติราช หนองหานพิทักษ์นะฮะ
อืม
ซึ่งท่านก็พูดตามสไตล์ของท่านมีเนื้อหามีรายละเอียดมากกว่าผบตร
อ่า
แต่เนื้อหารายละเอียดที่ ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางลงไปในรายละเอียดในวันนี้เนี่ยมันทำให้คนอื่นเขาขัดใจ
นี่แหละ
คนฟังขัดใจเช่นอย่างที่ท่านบอกว่า กรณีของ ผู้การเมืองกาญนี่นะฮะ
ครับ
คุณสุทธิ พวงพิกุลเนี่ย
ถึงผลประโยชน์ของสังคมและ
ผมบอกด้วยความสัตย์จริง
ตั้ง
ผู้การกาญจนบุรีไม่ได้ทุจริต
งานโดยไปคุกคาม
เพียงแต่ทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำ
ใดใคร
ขาดประสบการณ์ขาดทักษะการทำงานด้านการสืบสวนสอบสวน จึงทำให้ผู้การกาญจนบุรีกอดคอไปด้วยกับครูปรีชา
ต่างๆเนี่ย
คำตอบเรื่องนี้มีเท่านี้เริ่มต้นเนี่ยไม่ทุจริตเลย
แต่ละฝ่าย
ท่านบอกแบบนี้เลยท่านเหมือนสรุปให้เสร็จแล้วว่าผู้การเมืองกาญไม่ได้ทุจริต
ถูกต้อง
เหมือนสรุปเสร็จเลยนะเพียงแต่ขาดวุฒิภาวะแล้วก็มีเรื่องอะไรล่ะเออมันเริ่มมาจากความเชื่อนะฮะไปเชื่อฝั่งของครูปรีชาแล้วก็มันเริ่มต้นมาจากการที่ฝั่งของครูจรูญนั้นตัดโอกาสตัวเอง
อืม
ครูจรูญฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูญตัดโอกาสตัวเอง
อืม
ไม่มีพยานไม่มีคำชี้แจง ในขณะเดียวกันเนี่ยฝั่งของครูปรีชาโอ้โหพยานเพียบเลย
อ่า
นะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักการสอบสวนของทางตำรวจก็เลยเทไปฝั่งของเอ่อครูปรีชาแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ปรากฏว่าตอนหลังมันมาแดงตรงที่พยานทั้งหมดเนี่ยมันให้การเท็จ
อืม
ครับ
นะฮะฝั่งของร้อยตำรวจโทจรูญก็เลยเป็นฝ่ายถูกนี่นะเอาลองฟังดูนะฮะ
เริ่มจากเริ่มจากใครดีเริ่มจากผบตรก่อน
ผบตรเลยผบตรเลยครับ
เอาผบตรก่อน
ผบตรก่อนนะฮะ
นะฮะ
ครับ
เชิญครับ
เปรียบเสมือนผมเป็นพ่อเนี่ยผมจะไม่รู้ได้ยังไงลูกคนไหนไปทำอะไรทำอย่างไร ผมรู้ ผมจะลงโทษยังไงวิธีไหน คือบางครั้งเนี่ยอย่าบังคับให้ผมต้องตอบ ในเวลานั้นมันเร็วเกินไป นะครับ คดีเนี่ยถ้าพูดภาษาเราเราคือ ติดกระดุมเม็ดบนผิดสองสามสี่ห้าผิดหมด นะครับเอาง่ายๆเข้าใจภาษา ง่ายๆถ้าหนึ่งผิดสองสามสี่ที่ทำอยู่ ย่อมผิด นะครับเพราะนั้นมันเริ่มต้นที่เมืองกาญนะครับ ก็ปกตินะครับ นะครับใครที่ทำผิดกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือชาวบ้านหรือนะครับก็ว่าไปตามกระบวนการ นะครับ ไม่ได้รู้สึกกังวลนะครับ ก็ผมบอกแต่แรกแล้วมีแต่ปลดออกไล่ออก นะครับยุคนี้ไม่มีครับ ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนยังเชื่อเลยว่าผมจะต้องช่วยตำรวจนะครับ มันช่วยไม่ได้เรื่องกฎหมายนะครับเข้า เข้าองค์ประกอบเข้าอะไรแล้วแต่นะครับ ถ้ากรรมการเขาว่ายังไงต้องตามนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ผมบอกแล้วนะครับไม่มีอยู่แล้วมวยล้มต้มคนดูนะครับ
ขออนุญาตที่จะกล่าวถึงเอ่ยนามนะทั้งจรูญและปรีชาเนี่ยนะ ต้องถือว่าจรูญเนี่ยให้การเบื้องต้นเนี่ยน่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะ จำอะไรไม่ได้เลยจำอะไรไม่ได้เลยนะ นะที่ปรีชาเนี่ยนะเป็นครู นะมีพยานมารองรับหลายปากนะ คำให้การสอดคล้องต้องกันหมด น่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งนะ แต่ตำรวจเนี่ยทำงานด้วยความเชื่อไม่ได้ต้องทำงานด้วยพยานหลักฐานนะ จรูญเนี่ยตัดโอกาสตัวเองไม่ชี้แจงไม่มีข้อมูลไม่มีพยาน นะก็ถือว่าเอาไว้ก่อน นะเพราะการสืบสวนทั้งสองฝั่งเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันจะสอดรับกันทั้งสองฝั่ง มันจะสวมกันลงนะ แต่เมื่อคนมาโต้แย้งกรรมสิทธิ์เป็นผู้อ้างพยานเข้ามาเนี่ย เราก็ใช้วิธีการสืบสวนซึ่งไม่ขอกล่าวรายละเอียดจนกระทั่งทราบได้ว่าทั้งหมดที่กล่าวอ้างมาเนี่ย มันเป็นเท็จ นะทุกอย่างที่กล่าวอ้างมาเป็นเท็จนะ สามคนนะที่เกี่ยวข้องที่เกิดเหตุ นะมีเท่านั้นเอง นะที่เหลือเป็นบุคคลที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะเห็นนู่นเห็นนี่ได้ยินนู่นได้ยินนี่ นะซึ่งพิจารณาต่อไป สำหรับที่เกิดเหตุสามคนเนี่ย มีคำตอบไปสังคมแล้วนะ ศาลได้กรุณาออกหมายจับไปสองคน เพราะส่วนนั้นคนแรก นะมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง อยู่ในแผงจริง นะ หลังจากนั้นมาแผงที่หนึ่งมาแผงที่สองมาถึงคนซื้อปรีชา เป็นคำให้การทั้งสิ้น นะซึ่งเกิดจากความจำนะความจำคนเราก็คลาดเคลื่อนได้ อันนี้ยังไม่หมายรวมถึงเรื่องให้การที่เป็นเท็จหรือไม่ นะหลังจากแผงที่สองมามาคนซื้อ เรามีพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับว่าทุกอย่างเป็นเท็จหมด ไม่ขอกล่าวรายละเอียดนะครับ เมื่อสักครู่ที่ถามเรื่องผู้การเมืองกาญจน์เนี่ยด้วยความเชื่อ ที่เริ่มต้น นะจากความเชื่อ ซึ่งตำรวจไม่ควรทำงานด้วยความเชื่อ แล้วเรื่องความเชื่อเนี่ยก็ถูกทำให้เชื่อมาหลายที่แล้ว ด้วยสิ่งต่างๆเนี่ยคือคำให้การนะ ก็ไม่อยากให้ตำหนิใครเป็นอุทาหรณ์ แต่ว่า ในที่สุดเนี่ยคือพอ ทนายออกมาเคลื่อนไหวมาลักษณะที่จะมา ฟ้องนะหรือตำหนิการทำงานอะไรต่างๆเนี่ยอย่างที่เคยกล่าวให้ทราบไปคือผู้การก็คงตกใจ นะ ก็เลย กอดคอไปด้วยกันกับปรีชานะเพื่อให้เรื่องนี้ไปจบที่ศาล เนี่ยคำตอบเรื่องนี้มีเท่านี้นะ เริ่มต้นไม่ได้ทุจริตเลยไม่ได้ทุจริตเลยหลังจากนั้นเนี่ย นะก็มีการเปลี่ยนแปลงคำให้การเพราะเริ่มต้นจากความเชื่อ อันนี้ผิดนะนั้น ก็ยังไม่มีใครได้เลยเลยนะ ทุกฝ่ายนะให้สังคม
อืมนี่ฮะท่านธิติราชบอกนะฮะ
นี่ฮะ ครับ
ท่านบอกเลยนะฮะและท่านยังบอกว่า เอ่อโดยส่วนตัวนะฮะโดยส่วนตัว เอ่อผมบอกด้วยความสัตย์จริงนะผู้การกาญจนบุรีไม่ได้ทุจริตเพียงแต่ทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำขาดประสบการณ์
อืม
เราจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของสังคมและประชาชนเป็นตัวตั้ง
ขาดทักษะการทำงานด้านการสืบสวนสอบสวน จึงให้ผู้การ
นะจะไม่ทำงานโดยไป
กอดคอไปด้วยกันกับครูปรีชา
อืม
นี่แหละฮะ
ให้คุณให้โทษปรีชา
นี่จากใจท่านเลยนะฮะ
โอ้
อืม
นี่ตรงนี้แหละตรงนี้เป็นประโยคปัญหา
ใช่ครับ
นะครับที่เหมือนกับท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปการันตี
ใช่
อืม
นะครับว่า ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนั้น ไม่ทุจริต
อืม
นะไม่ทุจริตเพียงแต่ว่า ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมิชอบ
ครับ
นะฮะขาดตกบกพร่องอะไรทำนองนั้น
อืมอืม
นะครับคือมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะมันยาวมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเต็มๆก็คือผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
อืม
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท
อืม
นะฮะคือสำหรับการให้การแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ย คนคนนี้เนี่ยนะฮะเหมือนกับท่านการันตีแล้วว่า ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ตัดส่วนหนึ่งไปเลยนะฮะของมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเหลือเพียงแค่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพราะท่านรู้อีก
ใช่ อืม
ท่านรู้อีกนะฮะว่าคนคนนี้ เอ่อทำคดีนี้ด้วยความเชื่อ ว่าครูปรีชาจะถูก
อืม
อืมอืม
ครับ
ดูสิฮะ
อืม
ท่านเก่งอ่ะท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ใช่
นะฮะท่านบอกเลยว่าเนี่ยผู้การเนี่ยก็ไปเชื่อ
ครับ อืม
ทำงานด้วยความเชื่อตำรวจเราจะทำงานด้วยความเชื่อไม่ได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
อืม พอท่านบอกว่าทำงานด้วยความเชื่อเสร็จ ก็ไม่แปลกใจที่เขาใช้ความเชื่อเนี่ย มาปรับ เขาเรียกอะไรสำนวน
แก้ไขสำนวนหลายครั้ง
มาแก้ไขสำนวนมาเรียกพยานมาสอบใหม่ ฉีกสำนวนเก่าทิ้งลงวันที่เบิร์มทั้งหมด ซึ่งสุดท้ายแล้วผมว่าต้องกลับมาถามแล้วล่ะว่าไอ้คำว่าทุจริตที่ท่านบอกว่าไม่ทุจริตตั้งแต่ต้นเนี่ย การที่มาทำสำนวนใหม่แก้ไขสำนวน ฉีกสำนวนเดิม ลงวันที่ใหม่เอาทุกอย่างมาลงใหม่ และไปจนถึงเรื่องของซองลอตเตอรี่ที่หายไปเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าทุจริตหรือเปล่า ดังนั้นพอกลับไปตอบคำถามของท่านผบตรตั้งแต่ต้นว่ากลัดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยต้องไปดูว่ากลัดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยตั้งใจจะกลัดเม็ดแรกผิดหรือเปล่าหรือว่าเม็ดแรกมันกลัดผิดไปเองหรือว่าสุดท้ายฉีกกระดุมเม็ดแรกออกไปเลยโดยที่พอปิดหมดแล้วมันก็เลยต้องกลัดเองโดยปริยายเพราะอย่าลืมนะครับถ้าคดีนี้กองปราบไม่เข้าไปดูเนี่ยดีไม่ดีตอนนี้ทางหมวดปรีชาไอ้หมวดหมวดจรูญเข้าคุกแล้วนะครับติดคุกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของความเชื่อมันไม่สามารถที่จะออกมาบอกได้ถึงคำว่าทุจริตไม่ทุจริตนะครับ
อืมนี่นะฮะแล้วถ้า ถ้าหากว่าคนระดับนายพลนะ
ครับ
พลตำรวจตรีแล้วก็เป็นระดับถึงเป็นผู้การจังหวัด
ครับ
แล้วอ่อนประสบการณ์เนี่ย
อืม
มันก็จะเกิดคำถามว่าโครงสร้างของตำรวจเนี่ย ปล่อยให้คนอ่อนประสบการณ์ขึ้นมาเป็นนายพลได้ยังไง
อืม
แล้วยังมีนายพลอีกกี่คนที่อ่อนประสบการณ์ถ้าเขาจะถามต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ นะมีผู้การจังหวัดจังหวัดไหนอีก
เออ
นะฮะที่ขาดทักษะขาดภาวะความเป็นผู้นำ
อืม
นะฮะอ่อนประสบการณ์ทางด้านการสืบสวนสอบสวน
อืม
ครับ
โอ้โหนี่อ่อนหมดเลยนะ
โอ้โห
เออ
แต่เป็นเป็นเป็นตำรวจที่ใหญ่สุดในจังหวัดอะ
ใช่ใช่
แต่ตรงนั้นก็อ่อนตรงนี้ก็ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีเฮ้ย
เออ
แล้ว โทษนะขึ้นมาในตำแหน่งนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
อืม
อืมใช่
โครงสร้างของตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยผมว่ามีปัญหาแล้วล่ะ
ใช่ใช่
ใช่
มีปัญหาแล้ว
ไปจนถึงนี่เลยนะภาคเจ็ดเลยนะที่เอาสำนวนมาตรวจอีกรอบหนึ่งแล้วมาแถลงอีกรอบหนึ่งโดยที่เกิดท่านบอกว่าการกลั่นกระดุมเม็ดแรกผิดก็ทำให้ภาคเจ็ดเนี่ยแถลงผิดตามไปด้วยแสดงว่าภาคเจ็ดไม่มีระบบการเช็คอีกรอบหนึ่งว่าที่ตรวจมาทั้งหมดถูกต้องหรือเปล่าหรือมีการทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าตั้งแต่ต้นเลยนะ
อืม ยังมีต่อนะฮะเดี๋ยวฟังฟังทางด้านของท่านผบตรพูดต่อ
ครับ ครับ
อืม
กับท่านท่านกมล
ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ก็มีแถลงต่อด้วยนะฮะ
ครับ
นี้เราก็ได้ แจ้งข้อกล่าวหานะฮะ ท่านผู้การ ที่การจะ ท่านผู้การสุทธินะครับก็เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียบร้อยแจ้งข้อหาที่ขั้นตอนการดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้วนะสอบคำให้การอะไรตามปกติเรียบร้อยนะครับ
การให้การยังไงบ้างครับ
ผู้การก็ให้การปฏิเสธนะครับ
เป็นการปฏิเสธโดยปฏิเสธข้อเท็จจริงเลยใช่ไหม
ก็ท่านผู้การท่านปฏิเสธท่านก็ มีเหตุผลนะได้อธิบายแต่ว่าท่านขอเวลาสิบห้าวันไปเรียบเรียงนะฮะรายละเอียดนำมาเสนอซึ่งก็ในการสอบสวนก็มีทนายนะของท่านผู้การร่วมฟังในการสอบสวนด้วย
ท่านขอเรียนถามหน่อยฮะที่ท่านผบตรบอกว่าขาดเจตนาทุจริตเนี่ยมันทำให้องค์ประกอบความผิดในหนึ่งห้าเจ็ดนี่ขาดไปไหม
อืมมันไม่ขาดหรอกครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ย เป็นการให้สัมภาษณ์แต่ผมผมผมยังไม่ได้ยินนะว่าขาดเจตนาทุจริตนะครับเราก็ต้องดูในในการสอบสวนทั้งหมดก่อนนะถึงจะได้มาใช้ดุลพินิจพิจารณาว่าสำนวนนี้มันมีเจตนาทุจริตหรือไม่มีเจตนาทุจริตการปฏิบัติหน้าที่
นี้ปล่อยตัวชั่วคราวไปเลยใช่ไหมครับ
ไม่เรียกว่าปล่อยตัว
เรียกว่าให้
เราไม่ได้ควบคุมตัวท่านผู้การนะ มันเป็นสิทธิผู้ต้องหาที่เขาเราเวลาเราติดต่อไปหรือแจ้งไปเขามาหรือเราเรียกออกมาเรียกไปเนี่ยถ้าเขามาหาเราเนี่ยนะฮะก็เราก็ทำตามหน้าที่ตามกฎหมายก็คือแจ้งข้อหาเขาไปนะไอ้ส่วนการควบคุมตัวไม่มีนะเขาก็ในเมื่อทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วก็มาต่อสู้กันทางคดีต่อไปในอนาคตครับข้อกล่าวหาเนี่ยท่านปฏิเสธแต่รายละเอียดในส่วนที่จะให้การนะครับของท่านท่านก็จะนำมาให้ภายในสิบห้าวันซึ่งก็เรียนทางด้าน ผู้การนะฮะสุทธิไปแล้วนะครับว่าขอเวลาในช่วงสิบห้าวันเพราะเรามีกรอบที่จะต้องส่งปปชใน สามสิบวันนะเราก็จะรอทางส่วนของทางทนายทางผู้ต้องหา
เห็นไหมท่านกมลยังบอกเลยนะฮะว่าไม่ได้ตัดเรื่องของทุจริต
ครับ
ใช่
อืม
นะฮะ
ใช่
นี่นั่งแถลงอยู่ด้วยกันนะฮะ
เออ
นั่งแถลงอยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่ตัวผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยบอกด้วยความสัตย์จริงนะฮะไม่เชื่อว่าทางผู้การเนี่ยทุจริต
อืมโอ้โห
ดูสิฮะ
ไปคนละอย่างเลย
โอ้โห คนหนึ่งก็คนหนึ่งก็แก่สมบัติสำนวนนะฮะ
ครับ
กับกระดุมเม็ดแรกผิดอีกคนหนึ่งก็ เอ่อพูด บอกว่าตำรวจจะทำงานด้วยความเชื่อไม่ได้ต้องมีหลักฐาน
อืม
แต่ว่าผมเชื่อโดยสุจริตว่าท่านไม่ทุจริตเออ เออดูสิฮะ แล้วก็คนนี้ก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็ทางด้านของท่านธิติราชยังบอกนะฮะ บอกว่าเชื่อว่าครูปรีชาเนี่ย หลังจากที่ทางผู้การจังหวัดเชื่อว่าครูปรีชาถูกหลังจากนั้นก็มีกระบวนการทำสำนวนแก้ไข
อืม
ให้มีหลักฐานสอดคล้องไปกับความเชื่อของตัวเอง
ครับ
นะฮะไป
อืม
นี่ไง
แก้ไขหลายครั้ง
นี่ไงการแก้ไขนี่ไงไม่ตรงกับการทุจริตหรอใช่ไหม
พยายามตัวเองเชื่อเลยเดี๋ยวฝ่ายนี้ถูก
เอออ๋อใช่
เออ
แบบโอ้โหลงแรงมากอ่ะ
เปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย
ใช่
ครับ
นะฮะ
โอ้โหคือพอ
พูดง่ายๆว่าเออการที่การที่ท่านธิติราชบอกว่า ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยไม่ทุจริตก็แสดงว่าท่านเชื่อว่าผู้การคนเนี่ยไม่เห็นแก่เงิน
ครับ อืม
อืมอืม
ไม่มีประเภทที่ไปเข้าข้างครูปรีชาเพื่อที่จะไปแอบแบ่งส่วนแบ่ง
ครับ
เออ
เงินรางวัลจากเรื่องนี้ถ้าชนะมา
อืมอืม
ครับ
ท่านไม่เชื่ออย่างนั้น
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
ถึงบอกว่าไม่เชื่อว่าท่านจะทุจริต
อืม
อืม
แล้วดูจากการที่ท่านทำแบบนี้ได้เนี่ยการที่จะแถลงว่าท่านขาดประสบการณ์ขาดทักษะการทำงานเนี่ยผมว่าพูดไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเพราะว่าการที่คุณจะเข้าไปแก้สำนวนทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ยไม่ใช่ว่าคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยถึงที่ทำใช่ไหมไม่ใช่เป็นคนที่ประสบการณ์จะทำแบบนี้ได้หรอก
แล้ววันนี้เป็นไงฮะพอแถลงจบปุ๊บทางด้านของทนายษิทรา
ครับ
เบี้ยบังเกิดทนายตั้มนะฝั่งของหมวดจรูญก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆผ่านเพจนะครับสรุปว่าผู้การสุทธิกระทำความผิดโดยสุจริตเหรอ
ครับ อืม
แล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม
อืม
นะฮะ ก็มีคนเข้าไปถูกใจโอ้โหหลายพันคนนะครับ
ครับ
เขียนแค่นี้เองนะฮะนี่ฮะ สรุปว่าผู้การสุทธิกระทำความผิดโดยสุจริตหรือ ดูสิฮะ ทุกคนงงหมด
ใช่ใช่เพราะท่านบอกไม่ทุจริตอ่ะการไม่ทุจริตก็ต้องสุจริตสิ
เออ
ก็แน่นอน
ใช่ไหมเออ
โอ้โห นี่ฮะแล้วก็ วันนี้เนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าจากการสอบสวนเนี่ยพลตำรวจตรีสุทธิให้การปฏิเสธในข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างที่พลตำรวจตรีกมลบอก
อืม
นะฮะจะขอเวลา สิบห้า วันในการทำการรวบรวมพยานหลักฐานมาเพิ่มเติมให้กับพนักงานสอบสวนนี่นะฮะ แล้วก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการกู้ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของร้อยตำรวจเอกจีรยุทธ์รองสารวัตรสอบสวนของสภ.เมืองกาญ
อืม
เบื้องต้นพบว่ามีการแก้ไขสำนวนคดีอย่างแน่นอน รวมทั้งยังพบบันทึกสำนวนการให้ปากคำของเจ้บ้าบิ่นอยู่ภายในลิ้นชักโต๊ะทำงานด้วย เห็นไหมฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยพลตำรวจตรีสุทธิคนนี้แหละฮะปฏิเสธข้อเท็จจริงทั้งหมด
อืม
ปฏิเสธนะฮะนั่นหมายความว่าสู้
สู้
แต่ได้ยินแถลงแบบนี้แล้ววันนี้ท่านนอนหลับฝันดีแล้วล่ะครับ
เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
การเช่นดี สาธุวันพระจริงๆเฮ้ยลืมไปวันนี้วันพระวันนี้วันพระพักก่อน